สวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระนะครับอ่ะวันนี้ก็ยังอยู่กับพระผงอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็น รู้สึกผมจะทำพระ สมเด็จไปสององค์นะ ก็จะมีพิมพ์อะไรนะ พิมพ์ พิมพ์ฐานแซม แล้วก็พิมพ์ มารวิชัยนะครับ อ่าอันนี้มาอีกหนึ่งองค์ อันนี้เป็นพระขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ อ่ะพระองค์นี้เป็นพระของลูกชายผมเองมันแขวนอยู่นะครับเดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมเธออาลาดินเธอไม่เอาพระสวยๆมาให้ฉันชมล่ะเนี่ยเอาองค์นี้ก็สวยครับ แล้วองค์นี้ลูกชาย เป็นการจุดประกายให้ลูกชายผมอะนับถือหลวงปู่ทิมแบบสุดหัวใจนะครับ ปัจจุบันเนี้ย มันแขวน เหรียญข้าวหลามตัดเสด็จในกรมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อยู่นะครับ ผมเป็นคนเลี่ยมให้มันเองนะครับ แล้วองค์เนี้ยมันก็ปลดวางไว้ ก็ดีผมก็เลยไปขโมยมัน <laughs> ลงมาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ผมได้รับชมกันนะครับทำไมผมต้องเอามาให้ชมรู้ไหม พระองค์นี้ เป็นขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลังฝังตะกรุด หลังฝังตะกรุดสายไฟอ่ะ แต่ว่าเอ๊ะหลังฝังสายไฟคืออะไรอีกเนี่ยไอ้ดินเอ้ยเอาอะไรมาให้ฉันดูอีกแล้ว คืออย่างนี้ครับเท่าที่ผมทราบนะคือรายละเอียดอะผมก็ไม่ได้แบบเก่งกาจอะไรมากมายหรอกครับตื้นลึกหนาบางอะไรเงี้ยแต่ว่าจากคำอบอกเล่าจากการฟังจากการอะไรต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่ง เจ้าของรางพระที่ผมได้มานะครับครั้งก็บอกว่าอันเนี้ย จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพบเห็นได้น้อยปกติเราจะเจอพระขุนแผนหลวงปู่อะ ฝังตะกรุดตะกรุดก็คือเป็นทองแดงที่เขามาม้วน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 ใช่ไหมครับ ก็จะมีกลุ่มตะกรุด ตะกรุดอะไรนะ ตะกรุดสาลิกาตะกรุดมหาปราบนึกออกไหมครับถ้าเป็นมหาปราบจะดอกยาวถ้าเป็นสาลิกาจะดอกเล็กอ่ะแต่เนี้ย คือเป็นสายไฟเท่าที่ผมทราบนะก็คือจะมีทีมงานช่างไฟนะครับไปทำอ่า รู้สึกจะไปจัดสร้างพระชุดนี้ละมั้งครับแล้วก็สายไฟที่เหลือจากการ เดินไฟอะไรประมาณนี้แหละก็เอามาปอกแล้วก็มาทำเป็นตะกรุดบรรจุไว้ที่ด้านหลังนะครับอ่ะอันนี้ถูกผิดประการใดขออภัยด้วยนะกันครับเพราะว่าผมก็ได้รับข้อมูลมาแบบนั้นนะครับแล้วก็ผมก็ เอามาให้ชมแต่ว่าพระองค์นี้ลูกชายผมมันแขวนอยู่นะ ลูกชายผมมันแขวนอยู่ใช้อยู่นะครับอันนี้ผมจะให้ชมว่าเป็นแบบไหนเดิมทีอ่ะเขาจะมีบอลนะครับเนี่ยตอนที่ผมให้มันอ่ะผมเรียกให้มันแรกๆอ่ะบอลเนี่ยเต็มองค์เลยสวย บอลเป็นแบบ เนี่ยบอลบอลแบบเนี้ยเนี่ยแป๊บนึง เนี่ย เนี่ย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 ตอนแรกกับบอลแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยเนื้อนี้เลยเนี่ยเนื้อเนื้อเนื้อขาวนี่เลยเนี่ยเนื้อขาวเนื้อเดียวกันเลยนะครับแล้วก็บอลเนี่ยจะเป็นแบบนี้เต็มองค์เลยนะครับแต่พอแขวนไปปุ๊บ เนี่ย บอลก็จะกลายเป็นสีเขียวไปซะงั้น <laughs> อันนี้เป็นปกติของพระหลวงปู่ทิมนะไม่ว่าคุณจะ คุณจะเลี่ยมกันน้ำหรือไม่เลี่ยมกันน้ำยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้ครับนะครับแน่นอนบอลมันจะหายไปนะครับ นะอ่าอันนี้ผมไม่ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตงัดก่อน เอาออกมาดูหน่อยซิไม่เคยแกะออกจากกรอบเลยเนี่ยมันใส่ลูกชายผมมันเล่นกีฬานะครับลูกชายผมมัน อ่ามันเป็นนักกีฬาฟุตซอลนะครับตอนมันเข้ามหาลัยมันก็เข้าด้วย โควต้านักกีฬานะครับมันเป็นเด็กโควต้าครับ <laughs> ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วครับจนเข้ามหาลัยตอนตอนนี้จบปริญญาละเดี๋ยวรับปริญญาก็เดือนเมษานี้เองนะครับเนี่ย เมื่อก่อนลูกชายผมมาเชื่อผมไหมผมเคยผมน่าจะเคยเล่าไว้ฟังไว้หลายคลิปแล้วลูกชายผมมันแขวนพระเต็มคอเลยนะโอ้โหแขวนสมเด็จวัดระฆังแขวนหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าแขวนหลวงปู่หลิวแขวนคือเป็นแขวนพระเต็มคอเลยนะ มีวันหนึ่งนี่แหละผมเอาองค์เนี้ยให้มันไปแขวนบอกเฮ้ย กูขออะไรมึงอย่างเลยวะ มึงปลดพวงนั้นออกได้ไหมแล้วมึงแขวนเนี้ยเดี่ยวๆให้กูหน่อยปั๊บคุณเชื่อผมไหม อ่ะคุณเชื่อผมไหม หลังจากที่มันแขวนได้ไม่ถึงสามวันอยู่ดีมันมันมาชวนผมอะมันมานั่งคุยกับผมอะ มันจะเรียกผมว่าพ่อดินนะพ่อดิน เนี่ยกิวไปเจออย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย จริงๆครับมันมานั่งคุยกับผมผมบอกเออมันไม่แปลกหรอก ตั้งแต่นั้นมานะครับมันก็แขวนพระหลวงปู่ทิมเดี่ยวๆมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นขุนแผนหรือจะเป็นเหรียญหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้แขวนพระหลวงปู่ทิมเดี่ยวๆ ตลอดเลยนะครับบ้านผมทั้งบ้านครับเมียผมก็เหมือนกันเมียผมมันจะแขวนเศียรโตหนึ่งองค์แล้วก็แขวนขุนแผนเล็ก อีกหนึ่งองค์แต่ขุนแผนเล็กของมันอ่ะมันจะเจ๋งตรงที่ว่ามันฝังตะกรุดทองคำนะครับประมาณร้อยกว่าดอกแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแผ่นทองคำบุแล้วก็มีรอยจานนะครับอันนั้นอ่ะแล้วก็เสียนโตเขาจะเป็นเสียนโตโบราณเนื้อจะเป็นฝุ่นๆเดี๋ยวไว้โอกาสเดี๋ยวผมจะขโมยมารีวิวให้ เอฟ ซี ผมได้ดูนะครับพระของเมียผมเนี่ย พระของเมียผมอะผมบอกเลยว่าดูยากเพราะว่าเมียผมมันใส่ติดตัวตลอดนะครับ <laughs> อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องตลกอ่ะอันนี้มาดูกัน องค์เนี้ยเดิมทีมีบอลเต็มองค์เลยนะครับมีบอลเต็มองค์เลยแต่ว่าเนี่ยพระไอ้ลูกชายผมมาเล่นกีฬานะครับมันก็ พระก็กลายเป็นสภาพเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วพระเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อเป็นเนื้อขาวนะอ่ะทีนี้มาดูมาชมความสวยงามดีกว่าพระหลวงปู่ทิมเนี่ย ผมบอกแล้วครับผมพูดกี่ครั้งแล้วแต่ผมนับถือและศรัทธาหลวงปู่มากนะครับแม้แต่เศษเสี้ยวแม้แต่เสี้ยวฝุ่นเนี่ยผมก็สามารถแขวนได้โดยสนิทใจนะครับพระสำหรับพระหลวงปู่ทิมนะครับผมแขวนพระมาเยอะ นะครับ ผมแขวนพระมาเยอะสุดท้ายผมมาหยุดที่ พระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นะ นี่มาชมกัน อ่ะ พระชุดนี้อาจจะไม่ได้เป็นพระแพงองค์เป็นล้านเป็นแสนแต่พระผมเป็นพระแท้นะครับ พระที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แท้เจ็ดชั่วโคตรแท้ไม่รู้จะแท้ยังไงแล้วครับรับประกันได้เลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นคุณเชื่อผมเถอะผมไม่พาคุณไปผิดทางแน่นอนนะครับสำหรับพระหลวงปู่ทิมของผมอะนะครับมั่นใจมากด้วยอ่ะอันนี้มาชมกันดีกว่ามาชมพุทธศิลป์นั้นสวยงามนะครับนี่ พระองค์นี้สวยนะมีหน้ามีตานะอ่ะคุณดู เห็นไหม เห็นไหม คือเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นประมาณนี้แหละผมก็คงไม่มาบอกรายละเอียดอะไรหรอกว่ามันตรงนั้นต้องมีตำหนิตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ดูศิลปะละกันสังเกตเลยพระหลวงปู่ทิมเนี่ยเวลาหยิบมา เส้นสายเขาว่าดูแล้วกันคือบางองค์อ่ะกดติดบ้างไม่ติดบ้างมันก็ไม่แปลกนะครับพระหลวงปู่ทิมเนี่ยจบที่จบที่เนื้อนะครับจบที่เนื้อนะครับแล้วก็จบที่กระบวนการผลิตนะครับ เนี่ยพอหยิบมาปุ๊บเราก็เห็นแล้วพระองค์เนี้ยเห็นไหมเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยมีหน้ามีตาเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหม มีตาเนี่ยมีจมูกมีปากนะครับนะเนี่ยโดยเฉพาะเกศเนี่ยเกศเขาจะแบบ เห็นไหม เกศเขาจะเป็นเปลวคมนะผิวนะครับหูเหอเนี่ยเนี่ยยาวประบ่านะครับ นะนึกออกปะ นี่แล้วสังกติเนี่ยจะนูนนะครับแล้วแต่เลยนะบางองค์อาจจะติดไม่ชัดก็ได้ไม่แปลกนะครับไม่แปลกเลยเนี่ย เส้นตรงนี้ทำรับองค์ที่ชัดสวยเนี่ยแล้วก็เนี่ยเส้นที่ท้องเนี่ยแล้วแต่พิมพ์นะบางพิมพ์ก็ไม่มีนะครับ นะนี่แล้วโดยเฉพาะมือเนี่ยมือตรงนี้นะเนี่ยมือขวาท่านอะพระหัตถ์ท่านอะเนี่ยจะเป็นนิ้วโป้งที่กระดกแล้วมือตรงนี้จะพลิ้วแหลมแล้วก็จิกจิกไปที่แขนนะครับ เห็นไหม จะคมสวยนะครับเนี่ยมือล่างนี่ก็จะคมสวยนะครับแขนจะล่ำนะฮะ นี่ตรงนี้ก็เนี่ยประมาณนี้เป็นสมาธิลาภนะครับบางพิมพ์ก็จะมีกำไลเลยนะกำไลเท้านะแล้วแต่พิมพ์เลยนะครับ นะนี่บัวเนี่ยถ้าสำหรับองค์ที่สวยๆนะครับเนี่ยจะตั้งเป็นสันเลยจะตั้งเป็นสันเลยนึกออกไหมจะเป็นเส้นตั้งเป็นสันเลยเนี่ยกลีบเล็กๆก็เหมือนกันนะครับมีฐาน อ่าแล้วก็จะมีน้องมีพี่กุมารมีพี่กุมารสององค์สององค์นี้จะไม่เหมือนกันนะครับพี่กุมารองค์หนึ่งจะเล็กกว่าองค์หนึ่งก็จะอวบฝ่านะครับ น่ารักพี่กุมารใจดีพี่พลายพี่พลายใจดี นี่เดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ดู แป๊บหนึ่งนี่ นี่พี่พลายซ้ายขวานะนี่อันนี้ นี่ นี่องค์นี้องค์องค์นี้องค์ซ้ายองค์นี้องค์ขวา นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ดูดีๆนะอ่าองค์นี้จะอวบๆหน่อยองค์นี้จะผอมๆนิดนึงอ่าอันนี้มาดู เห็นไหม องค์นี้จะอวบๆหน่อยองค์นี้จะผอมๆหน่อยเห็นไหม พี่กุมารพี่พลายนี่นะครับอันนี้หายากนะโดยเฉพาะเนื้อโลหะหายากมากนะครับเนี่ย อันนี้มีคุณ อาร์ เอฟ ซี จาก ภูเก็ตนะครับแบ่งองค์นี้ไปหนึ่งองค์นะครับผมก็ยินดีแบ่งให้แกอยู่แล้วเพราะแกซื้อพระหลวงปู่ทิมผมประจำเลยนะครับ ยินดีมากยินดีที่จะแบ่งให้เลยนะครับ อ่าอันนี้เรามาดูกันต่อ อ่านี่ผมอ่ะผมนำมาเผยแพร่ไม่ใช่ว่าผมจะมาโฆษณาแล้วแบบจะมาขายอะไรอย่างเดียวนะผมเพื่อเผยแพร่อยากให้ทุกคนแบบ ได้รู้จักพระหลวงปู่ทิมว่าเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้แบบมาบัฟหรือว่ามาทำให้ใครเสียหายทั้งสิ้นผมก็แค่เล่าให้ฟังว่าเออพระหลวงปู่ทิมเนี่ยที่ผมครอบครองเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับใช้ในการเปรียบเทียบศึกษาสะสมนะครับ ถูกผิดประการใดก็ว่ากันแต่จริงๆของผมผมว่าไม่มีทางผิดนะครับพระหลวงปู่ทิมผมมั่นใจมากนะครับอ่ะอันนี้ดูพี่กุมารไปแล้วนะครับพี่กุมารจะประมาณนี้มีความคมชัดนะจริงๆก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับนะจริงๆจะมีรายละเอียดด้วยเล็กๆน้อยๆแต่เราจะไม่พูดถึงนะครับ นี่แล้วก็จะมีเสาเนี่ยเห็นไหมมีง่ามเนี่ย เนี่ยแม้กระทั่งในนี้จริงๆก็มีก็มีรายละเอียดมีตำหนินะแต่ผมจะไม่พูดนะครับนี่ ตรงนี้เป็นลักษณะซุ้มเรือนแก้วเนี่ยตรงนี้เป็นบัวนะครับมีเส้นสายบางพิมพ์เส้นก็ไม่ติดนะบางพิมพ์เส้นก็ตื้นนะครับมีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์เนี่ยยกตัวอย่างอย่างพิมพ์เนี้ย อ่ะนี่พิมพ์นี้เห็นไหมอ่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพิมพ์นี้เห็นไหมเนี่ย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 มันจะมันจะตื้นๆหน่อยตื้นๆหน่อยนะครับแล้วแต่เนื้ออีกอะแล้วแต่เนื้อแล้วแต่พิมพ์น่ะนึกออกไหม เนี่ย นึกออกไหมครับ เนี่ยอย่างองค์เนี้ยองค์นี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อยาครับน่าจะเป็นเนื้อเนื้อยา นะ ให้ดูบางองค์เขาเขาไม่ชัดอ่ะเนี่ยองค์นี้ไหมหาองค์ที่ไม่ชัดยากแฮะองค์ชัดๆอ่ะเนี่ยองค์นี้ไม่ชัดเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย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 บางองค์ก็ไม่ไม่ชัดเนี่ยไม่แปลกเลยแต่ว่าดูเนื้อหาเนี่ยดูเกศเนี่ยเห็นไหม เกศจะพลิ้วๆคมๆแล้วแต่พิมพ์นะดูอ่ะดูองค์ประกอบอ่ะนึกออกไหมครับเนี่ยเนี่ยมือพลิ้วๆจิกๆนะครับเราก็จะไม่บวมไม่อืดไม่อะไรเงี้ยเกศจะไม่บวมไม่อืดจะไม่แบบ จะไม่เพี้ยนอะไรเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยแต่กดเงี้ยเนี่ยกดมาไม่ติดอะไรก็ไม่แปลกแต่ว่าดูธรรมชาติเพราะว่าแม่พิมพ์ก็มีหลายอัน ดูธรรมชาติดูเนื้อดูเนื้อให้ดูเนื้อเป็นหลักนะครับนะ อ่ะ ไปต่อ อันเนี้ยองค์นี้ก็ค่อนข้างสวยแหละจริงๆเดิมทีมันสวยกว่านี้แหละแต่ว่ามันใช้แล้วมันจนสภาพมันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ดูเส้นสายนะครับธรรมชาตินะครับนี่ นะเนี่ย เห็นไหมความคมความชัดจริงๆตรงนี้เขาจะพิ้วนะพิมพ์นี้เขาจะพิ้วแหละหน้าตาเขาจะมีพิมพ์เนี้ยนะครับ นะนี่แล้วบริเวณนี้จะมีขอบปิ้นปิ้นทั้งหน้าทั้งหลังเลยพระพิมพ์นี้นะครับ จะมีปิ้นทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับแต่นี่ก็ล้มไปแล้วล่ะน่าจะล้มไปแล้วเพราะพระนี่ใช้จริงๆก็ดูสภาพเลยครับเนี่ย เห็นไหม ด้านข้างก็จะประมาณนี้หนาบางแล้วแต่เลยไม่ตายตัวหนาบางแล้วแต่เลยนะไม่ตายตัวนะครับหนาบางแล้วแต่ไม่ตายตัว ด้านหลังก็จะเป็นนี่ เป็นเป็นเป็นไอเนี่ยครับเนี่ยอะไรอะไรนะ ชื่อหลวงปู่แล้วแล้วก็อิสริโกนะครับตรงนี้มีอุณาโลมตรงนี้เป็นยันห้ายันก็ดูเอาอย่างพิมพ์เนี้ยพิมพ์นี้ยันจะเป็นบางนะครับก็ดูดูความคมชัด ดูดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติดูว่าเออมันไม่ได้เป็นแบบ แบบ เพี้ยนเพี้ยนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเนี่ยตัวหนังสือถ้าติดชัดๆสวยๆจริงๆนะจะตั้งคมเลยนะครับแต่เนี้ยก็คือตามสภาพนะครับตรงนี้จะเป็นวัดละหารไร่จังหวัดระยองบล็อกนี้เป็นบล็อกวัดละหารไร่นะครับนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นี่ด้านหลังอันนี้เป็นเป็นตะกรุดเป็นเป็นสายไฟนะครับเป็นสายไฟที่ตัดนะครับตรงนี้เป็นมหาปราบแหละก็ยาวๆก็คือเขาจะเอาสายไฟอะครับปอกให้เหลือแต่ทองแดงอะครับแล้วก็บรรจุไว้หลัง หายากนะ เนี่ยหายากนะส่วนตัวผมเองผมก็ผมมีกี่องค์ก็ไม่รู้ผมมีไม่เยอะหรอกเนี่ย ที่เป็นตะกรุดสายไฟแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย อ่าดูตะกรุดดูความเก่าดูความเก่าของตะกรุดดูธรรมชาติของตะกรุดนะครับ ดูผมไม่แน่ใจว่าตะกรุดสายไฟเนี่ยเขามาทำปลอมกันหรือเปล่าอันนี้มันน่าน่าจะยังมั้งโดยปกติเขาจะทำเป็นตะกรุดแบบม้วนๆน่ะนะนะครับตะกรุดนี่ก็เป็นการใช้ในการพิจารณาพระหลวงปู่ทิมได้นะครับก็คือดูความเก่าด้วยความเก่าของโลหะนะครับ ตะกรุดนี่ไม่ได้มีแค่ทองแดงนะฝาบาทก็มีนะครับหลายอย่างตะกรุดทองคำก็มี ตะกรุดเงินก็มีนะครับ ตะกรุดทองแดงคือมันมันมีหมดอะเราต้องดูความเก่าอะดูเก่าดูธรรมชาตินะครับ อ่ะอันนี้เข้าในเรื่องของเนื้อหาเนื้อหาจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีความหนึกกว่านี้นะครับหนึกหนึกอ่ะนึกออกไหมจะมีความหนึกกว่านี้แต่ว่าองค์เนี้ยไอ้ไอ้เจ้าไอ้คุณวิษณุอะครับ มันใช้นะครับสภาพมันก็จะโทรมหน่อยนะครับแต่ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ย เข้าใจไหมคือเดิมทีอ่ะเนื้อแกจะเป็นเนื้อโซนแบบเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> ผมไม่รู้จะหาตัวอย่างมาเทียบยังไงแฮ อันนี้นี่นี่เอาคุณแผนเล็กเทียบนี่เนื้อเนื้อน่ะเนื้อตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นโซนนี้เลยนี่เลยเนี่ยบอลแบบนี้เลย เนี่ยเนื้อนี้เลยเนี่ยเนื้อนี้เลยเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยแล้วพอใช้ไปมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ย เนี่ย นึกออกไหมครับ เห็นไหม เนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยคือเนื้อนี้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยบอลแบบนี้เลยแต่พอใช้ไปมันก็เขียวแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยพิมพ์เนี้ยเขาจะเหมือนมีรอยยิ้มอะครับแล้วก็มีมีตามีอะไรเงี้ยครับสวยนะจริงๆสวยนะ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกเขาบล็อกอะไรอะนะครับเนี่ยเนื้อหาประมาณนี้นะ เนี่ย เห็นปะมันก็จะหลงเหลือพวกลักษณะของบอลอะไรประมาณนี้มันก็มันก็หลงเหลือมั่งอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นแต่มันจะเปลี่ยนสภาพมันจะกลายเป็นสนิมหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะครับเนี่ยเขียวๆประมาณนี้เนี่ยเนื้อในก็ประมาณนี้เนื้อออกขาวๆเนื้อเขาจะหนึกๆอะครับเนื้อหลวงปู่อะเนื้อเนื้อพระหลวงปู่เนี่ยเงี้ยจะหนึกหนึกจึกหนึกเงี้ยครับ เห็นไหม แต่เนี่ยมันใส่แบบใส่เล่นกีฬาใส่จริงจังอะครับเนี่ย เนี่ย ผมยังบอกเลยเฮ้ยมึงไม่ไปแขวนวะเออแต่มันมันตอนนี้มันแขวนเสด็จในกรมอ่ะผมก็ไม่รู้มันไปรับเรื่องอิทธิพลความคิดเอ่อเรื่องเสด็จในกรมมาจากไหนนะมันก็แขวนเสด็จในกรมที่เป็นเอ่อเหรียญข้าวหลามตัดเดี๋ยวไว้ผมจะยืมมันมารีวิวให้ดูรู้สึกจะเป็นโค้ด เอ่อจะเป็นโค้ดศาลาไหมเป็นเป็นกรรมการมีโค้ดศาลาสองสองสองอันสองสองด้านเลยโค้ดตัวใหญ่นะครับเหรียญ เหรียญหลวงปู่ทิมผมมีเยอะนะเดี๋ยวไว้ผมจะเอามาให้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องความละเอียดสูงให้ดูดีกว่าให้ดูเนื้อว่ากายภาพ เอ่อพระหลวงปู่ทิมอ่ะที่ผ่านการใช้มาเป็นแบบไหนนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ไม่ใช่สีเขียวนะอันนี้คือพระเนื้อขาวนะครับแล้วบอลเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ เดี๋ยวผมให้ดูให้ดูกัน ให้ดูกันหน่อยสิเป็นยังไงบ้างนี่ นี่เห็นไหม นี่นี่คือเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อก็จะหนึกหนึกใสๆเห็นไหมครับ เห็นไหม อ่าเนี่ยผมไม่โกหกหรอกผมอะ ผมไม่ผมไม่ไม่โกหกหรอกครับ ผมก็พูดให้ดูเนี่ยนี่ของลูกผมใช้จริงๆองค์เนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนื้อเขาจะหนึกหนึกครับเนื้อเขาจะหนึกหนึกแล้วส่วนที่เป็นเป็นสีเขียวเนี่ยผมมันมันเป็นธรรมชาติของพระหลวงปู่ที่ใช้แขวนไปอ่ะจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์เป็นอย่างนี้ทุกองค์ไม่ว่าคุณจะเป็นเนื้อไหนก็แล้วแต่เนื้อขาวเนื้อแดงเนื้อเขียวเนื้อไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีบอลนะนะ ยังไงมันก็เขียวครับแล้วบางทีบางองค์นะเป็นเนื้อแดงๆเนี่ยนะคุณแขวนไปปุ๊บอ่ะ สีดงสีแดงหายหมดอ่ะ <laughs> พระหลวงปู่เหมือนกับว่าเขาคือพื้นฐานน่ะ ไม่ไม่ไม่รวมไม่รวมพระยุคปลายนะคือพื้นฐานช่วงประมาณยุคต้นยุคกลางๆเนี่ยเหมือนกับแกจะย้อมสีด้วยน้ำว่านนะครับย้อมสีด้วยน้ำว่านอ่ะแล้วเราเราไปแขวนใช้อ่ะพอสีน้ำว่านมันจางอ่ะพระมันก็เป็นเนื้อขาวประมาณเนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นพระเนื้อที่เป็นเนื้อแบบเหมือนพวกบล็อกไหลหลุมอ่ะพวกนั้นอ่ะเหมือนจะผสมสีลงไปใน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 เนื้อเลยในเนื้อในเนื้อพระเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อโซนแบบเนี้ยเหมือนกับแกจะใช้น้ำว่านในการย้อมสีอะไรเงี้ย ผสมลงไปอะไรเงี้ยครับ เนี่ยนะครับเนื้อ เห็นไหมเนี่ยพระแท้หลวงปู่ต้องเป็นแบบนี้นะครับดูไม่ยากเลยโดยเฉพาะพระที่ผ่านการใช้พระหลวงปู่ถ้าไปแขวนแล้วไม่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะก็ระวังกันนิดนึงพระหลวงปู่ยังไงแขวนคุณจะเลี่ยมทงเลี่ยมทองคุณจะถนอมแค่ไหนก็แล้วแต่มันจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวแน่นอนนะครับ เชื่อผมเถอะ นี่ เห็นไหม เนี่ยแล้วมันจะมีความหนึกมันจะมีความหนึกอ่ะเนี่ยแล้วพระหลวงปู่นะจะมีเนี่ยพวกเนื้อมีแบบพวกเม็ดสีอื่นๆปะปนอยู่อ่ะนึกออกไหมครับ นะแล้วส่งไปเนี่ยเราจะเห็นพวกผงพายเนี่ยพวกผงสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลมีทั่วบริเวณเลยมันจะไม่มีองค์ไหนที่จะไม่มีนะผมบอกไว้ก่อนอันนี้เรื่องจริงนะครับถ้าเอาไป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 ดูแล้วว่าเนื้อหลวงปู่แบบไม่มีผงไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ละพระหลวงปู่จะมีผงที่เข้มข้นมากนะครับ เนี่ย เนี่ยเนื้อหาก็จะประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหม อืม เนี่ยเห็นไหม นี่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 เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยมันแขวนไปแล้วมันแบบอย่างเงี้ยโดนน้ำโดนเหงื่ออะไรต่างๆเนี่ยครับเนื้อก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะต้องมีความเสียหายเป็นเรื่องปกตินะครับแต่มันก็ทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้นเยอะเลย นะ บ้านผมนี่ศรัทธาหลวงปู่กันแทบจะสุดหัวใจเลยนะบ้านผมเนี่ยผมบอกเลยเพราะว่าผมมีประสบการณ์จริงๆหลวงปู่อ่ะผมมีประสบการณ์กับหลวงปู่มากๆเลย ตอนที่ผมแย่ๆมากๆนี่แหละผมก็อธิษฐานบอกหลวงปู่นี่แหละผมก็ไม่อยากพูดผมอยากให้ทุกคนลองดูดีกว่า ลองดูแล้วกันลองหามาแขวนดูนะครับลองหลวงปู่ของจริงครับผมพูดผมพูดแล้วผมน้ำตาจะไหลจริงๆนะผมพูดถึงหลวงปู่เนี่ยแบบ ผมแบบผมศรัทธามากๆเลยนี่นี่คือตะกรุดเนี่ยเป็นสายไฟที่มาตัดเนี่ยแล้วคุณดูเนื้อเห็นไหม เดี๋ยวคุณดูเนื้อก่อนเนี่ยเห็นไหมเนื้อก็จะแบบใสๆหนึกๆอะครับใสๆหนึกๆประมาณเนี้ยแล้วเวลาแขวนไปมันก็จะแบบน้ำวงน้ำว่านอะไรมันก็จะแบบหายไปเนื้อมันก็จะเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับแล้วส่วนเนี่ยตะกรุดเห็นไหมเนี่ยมันจะต้องเก่าอ่ะเก่า เห็นไหมครับเนี่ยแล้วตะกรุดเนี่ยเขาจะโดนพวกน้ำวงน้ำว่านคุมด้วยนะถ้ากรณีพระที่ไม่ผ่านการใช้อ่ะมันจะมีลักษณะของพวกน้ำวงน้ำว่านอ่ะขึ้นตามซอกตามอะไรเต็มเลยนะครับแต่เนี่ยพระใช้มา เนี่ย นึกออกไหม เนี่ยครับเนื้อจะเป็นประมาณเนี้ย นี่ผมก็ว่าจะเลี่ยมไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ ไม่ไม่ไม่ขุนแผนเล็กก็เป็นปิดตาหลังยันห้าองค์เล็กๆอ่ะว่าจะเลี่ยมให้ไอ้แฟนในเจ้ากิวมันเหมือนกันแฟนไอ้คุณวิษณุมันเนี่ยนะครับว่าจะเลี่ยมให้มันแขวนนะครับ ให้มันเลี่ยมก่อนแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเก็บตังค์นิดนึงแขวนให้ลูกสะใภ้มันแขวนซะหน่อยนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยแหละพระหลวงปู่นะครับตัวจริงก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ผมอะเป็นพระเป็นพระสำนักเดียวที่ทุกวันนี้ผมซื้อซื้อไม่อั้นนะถ้าเกิดกรณีผมเจอแท้แล้วก็ผมซื้อไม่อั้นนะ ผมเคยซื้อพระแบบ ไม่พูดดีกว่าไม่เอาดีกว่าผมเคยซื้อพระแล้วผมเล่าให้คุณอาคนหนึ่งผมโทรคุยกันนะ เรื่องผมผมลองซื้อพระผ่านไอ้เนี่ยอะไรนะการ ตามโซเชียลอ่ะผมลองซื้อมาผมก็ดูเออ ดูท่าทางเขาท่าแต่ซื้อมามันไม่แท้แฮะมันไม่แท้จริงๆผมก็ผมลองดูเฉยๆนะผมก็อยากรู้ไงว่าเออ สรุปพอสั่งมาเอ้ยมันไม่แท้ว่ะพระแท้ผมโอ้ยพระหลวงปู่ทิมนี่คือมันเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ผมแล้วครับ ผมดูพระหลวงปู่ทิมผมว่าผมไม่ต้องส่องเลยดีกว่ามันเพราะว่าเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ผมละ นะครับ ไม่เข้าได้ไงผมก็ผมบอกแล้วว่าผมนับถือหลวงปู่มากนะครับ เนี่ย นะ อ่ะประมาณนี้พระหลวงปู่ทิมอ่ะไม่ยากไม่ยุ่งยากเลยผมไม่ได้มาแสดงตัวว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ แต่ผมกำลังเล่าให้ฟังว่าผมเป็นคนที่ศรัทธาแล้วผมก็สะสมพระหลวงปู่ทิมแบบจริงจังนะครับโดยเฉพาะผมเน้นไปในเรื่องของพระยุคต้นที่ฝังพายอ่ะ เข้าใจไหมพระที่ฝังพายอ่ะก็คือเดี๋ยวไว้ผมนำนำมาชมดีกว่า ผมจะไล่ตามพระยุคต้นของหลวงปู่ทิมที่ฝังพรายอ่ะผมเก็บผมเจอผมเก็บผมเก็บผมเก็บนะครับผมเก็บจริงๆผมเก็บจริงจังเลยคือพระยุคปลายลักษณะแบบนี้ผมพูดตรงนะคือ ถ้าคุณมีตังอ่ะ คุณจะหาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะพระหลวงปู่ไม่ได้มีน้อย แต่พระที่เป็นลักษณะพระยุคต้นนะครับพระยุคต้น คุณมีตังคุณก็หาซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้น ผมก็จะไล่เก็บ พระที่ ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีใครสนใจว่าพระยุคต้นไม่สวยผมแต่ผมเป็นคนชอบพระยุคต้นอยู่แล้วนะครับผมก็จะเก็บโดยเฉพาะกลุ่มพระบล็อกวัดไร่วารีเนี่ยผมก็จะ เก็บนะครับเนี่ยอย่างองค์นี้ก็เป็นอีกองค์เนี่ยเนี่ยบล็อกวัดไร่วารีเห็นไหมอันนี้บล็อกละหารไร่อันนี้บล็อกไร่วารีเห็นไหม เห็นพุทธศิลป์ไหม มันจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆอะครับเนี่ย อันนี้บล็อกวัดไร่วัดไร่วารีนะครับ เข้าใจไหมมันจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย องค์นี้องค์นี้เป็นปั๊มซ้ำด้วยองค์นี้เป็นปั๊มซ้ำ เนี่ยเห็นไหมเป็นปั๊มซ้ำนึกออกไหมครับปั๊มซ้ำก็คือเขาเอาพระองค์นี้ไปปั๊มเนี่ยแล้วมันจะเป็นรูปองค์พระนะครับแล้วตอนนี้เขาก็กลับข้างแล้วเขาก็มาปั๊มยันหลังเนี่ยมันก็เลยขึ้นเงี้ยมันจะมีเสาเห็นไหม มันจะมีเสาก็คือเป็นปั๊มซ้ำอะครับปั๊มปั๊มซ้ำเนี่ยอันเนี้ยอันนี้อันเนี้ยเขาเขาก็เล่นกันนะปั๊มซ้ำแล้วนี่ปั๊มซ้ำไม่พอเป็นวัดไร่วารีด้วยเนี่ยเป็นวัดไร่วารีแล้วเนื้อขาวนะครับ นะเนื้อขาว รู้สึกจะมีคนนิมนต์ผมไปองค์ที่ฝังเม็ดประคำห้าเม็ดอะนิมนต์นิมนต์ผมไปนะครับ ก็แบ่งเขาไปแล้วแต่องค์นี้องค์นี้ไม่ขายองค์นี้เก็บเนี่ยมีมีบิ่นนิดหน่อยผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบล็อกวัดไร่วารีอะคือมันต้องเก็บเห็นไหม เนี่ยพระแกจะมีหน้ามีตาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิเห็นไหม นะครับบล็อกบล็อกพระหลวงปู่ทิมอ่ะไม่ได้มีน้อยนะครับไม่ใช่มีแค่หนึ่ง สองอะไรเงี้ย A B C D E F อะไรไม่ใช่มันมีเยอะมากเยอะชนิดที่ว่า เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันจะมีอ่ะมันจะมี มันจะมีแบบว่า คือมันมีมันมีเยอะอะครับบล็อกบล็อกบล็อกพระหลวงปู่ทิมอ่ะมันมันไม่ได้แบบมีแค่ A B C D F อะไรนั่นน่ะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอ่ะดูอ่ะเนี่ยเนื้อหาไหมเนี่ยเนื้อหาเนื้อหาก็จะมีความต่างเนี่ยอันเนี้ยไขว่านแต่เนื้อหาเขาจะมีเอกลักษณ์เขาจะมีความหนึกมีความเก่าของเขาเก่าแบบธรรมชาติ อะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีความเป็นธรรมชาติของเขาอะ นี่ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นเนื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นี่ก็จะเป็นเนื้ออีกโซนหนึ่งเนี่ยเนื้อเนื้ออีกโซนหนึ่งแต่เนื้ออย่างนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกปะ เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้พวกพระที่ทำเทียบเนี่ยเขาชอบมาเลียนแบบเนื้อแบบนี้ซึ่งมันไม่เหมือนนะครับมันไม่ได้นะครับมันไม่เหมือนเนี่ย อันนี้เสียนโตพิเศษนะครับเนี่ยบล็อกพิเศษสองหน้านะครับ เนี่ยเห็นปะเนื้อเนี่ยเอาเทียบกับเนี้ยเห็นปะ เนี่ยมันจะมีไอโซนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าจะผสมสีลงไปในในเนื้อพระนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะอีกโซนหนึ่งอ่ะแบบอีกยุคหนึ่งอ่ะเหมือนกับว่าเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็ย้อมย้อมด้วยสีน้ำว่านนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะ เนี่ย เดี๋ยวหลวงปู่ทิมอ่ะผมมีให้ได้รับชมพอสมควรเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อแดง เนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อแดงเห็นไหมเนี่ยคุณดูเนื้อแดงเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะเนื้อเขาจะเนื้อเขาจะ ผมอธิบายไม่ถูกเนื้อก็จะหนึกหนึกอ่ะเนื้อออกเป็นแบบน้ำมันว่านอะไรประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวไว้คอยนำชมดีกว่ารับรองว่าผมไม่พาคุณไปหลงทางแน่ๆล่ะพระหลวงปู่ทิมน่ะเดี๋ยวผมจะนำชมให้คุณตาแฉะเลยให้คุณทำความเข้าใจกับพระหลวงปู่ทิมแล้วก็คุณสามารถที่จะสะสมได้แบบสบายๆ ไม่ต้องมาทุกข์กับการระแวงพระองค์เป็นแสนเป็นล้านเลยไม่ต้องพระหลวงปู่ทิมเราหาแขวนได้คือแล้วแต่ฟอร์มไงครับถ้าฟอร์มแบบคือเราเอาพุทธคุณน่ะเราก็ไม่ต้องเอาสวยมากเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมเอาเอามาแบ่งในสุขสะดวกอ่ะไปหมดแล้วผมผมเอาไปแบ่งในสุขสะดวกก็มีคนเอาไปหมดแล้ว นะครับตอนนี้ก็ เนี่ย นะโทษทีไปต่อไปต่อเมื่อกี้โม้อะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับพอดีมีคนโทรมาคุยเรื่องขุนแผนนี่แหละ <laughs> ผมอะผมมาคุยเรื่องหลวงปู่ทิมอะผมคุยได้ทั้งวันอะผมคุยคุยได้ทั้งวันอะเพราะผมมีเรื่องเล่าหลวงปู่ทิมเยอะแยะไปหมดเลยเพราะว่า มีประสบการณ์มากมายจะเกิดจากตัวเองเกิดจากครอบครัวแม้กระทั่งเพื่อนฝูงแม้กระทั่งลูกค้าที่มาสักมาใช้บริการสักอะ เอ่อบางคนก็ได้หลวงปู่ทิมจากผมไปเขาก็มีเรื่องมาเล่ามันมันเป็นอะไรที่มันแบบ ผมไม่รู้จะพูดคือผมพูดไปมันเหมือนเรื่องตลกอะเอาเป็นว่า เอาอย่างนี้ละกันในเรื่องพลังงานมันมีอยู่จริงนะครับแต่ในเรื่องที่ว่าพลังงานนั้นอ่ะจะเนรมิตนู่นเนรมิตนี่อะไรเงี้ยคือมันอาจจะเกินไปแต่เรื่องพลังงานเนี่ย หรือว่าพลังงานของความปรารถนาดีในในเป็นพลังงานบวกอ่ะถ้าเรามีพลังงานบวกพลังงานที่มันแบบ แข็งแรงอ่ะแล้วเรามีไว้กับตัวเนี่ย คุณจะสัมผัสได้จริงๆนะว่ามันมันเป็นแบบไหนนะครับแล้วพระหลวงปู่ทิมเนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆเนี่ยเหมาะมากเหมาะจริงๆเหมาะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับลูกชาวบ้านหาเช้ากินค่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะ ลองดูแล้วกันครับ โอเค คลิปนี้ก็ถ้าเนื้อหามันดีก็แชร์ให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับเป็นไปได้ก็กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ ผมอัพคลิปไม่ค่อยเป็นเวลานะครับช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้ด้านขวามือบน คิว อาร์ Code นะครับ กรณีใครที่แอดไลน์ผมมาขอความกรุณาจริงๆครับ อย่าส่งพระมาถามเก๊แท้กับผมเลยแล้วก็อย่าส่งพระมาขายผมเลยนะครับเดี๋ยวผมอยากได้อะไรผมจะหาซื้อเองนะครับ โอเคน่าจะชัดเจนน่าจะเข้าใจกันดีแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตแยกย้ายนะครับสวัสดีครับ